Asset World Corporation หรือ AWC ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของไทย ที่มุ่งเน้นตอบสนองไลฟ์สไตล์แบบครบวงจร มุ่งมั่นสู่การสร้างสรรค์อนาคตที่ดีกว่า ด้วยการพัฒนาโครงการคุณภาพ สร้างจุดหมายปลายทางที่ยั่งยืนระดับโลก ในปี 2566 AWC ฉลองครบรอบ 4 ปี ที่บริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ พร้อมกับการเติบโตของธุรกิจอย่างมั่นคง ด้วยศักยภาพของบริษัทในการเร่งพัฒนาโครงการ ให้เป็นทรัพย์สินดำเนินการ สร้างมูลค่าทรัพย์สินดำเนินงานใหม่มูลค่ากว่า 40,000 ล้านบาท มีจำนวนห้องพักเพิ่มขึ้นกว่า 70%และเร่งเสริมความแข็งแกร่ง และ position ใหม่ๆ ให้ทรัพย์สินดำเนินการตอบโจทย์ลูกค้า สามารถสร้างรายได้และกระแสเงินสดเติบโตก้าวกระโดด ในปีที่ผ่านมากลุ่มธุรกิจโรงแรมได้ร่วมสร้างพลังที่แข็งแกร่งให้เมืองเชียงใหม่ เปิดตัวโรงแรมสุดพิเศษ 2 แห่ง และเปิดโรงแรมใหม่รับนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ที่กรุงเทพ พร้อมเปิดร้านอาหารใหม่ 6 แห่ง ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ในกรุงเทพและภูเก็ต ทำให้ปัจจุบันพอร์ตโรงแรมของ AWC มีห้องพักรวมกว่า 6,000 ห้อง และร้านอาหารรวมกว่า 80 ร้านในกรุงเทพ และเมืองท่องเที่ยวสำคัญของประเทศไทย AWC ยังได้ขยายความร่วมมือกับพันธมิตรโรงแรมระดับโลกตลอดปี ทำให้สามารถเข้าถึงนักท่องเที่ยวคุณภาพจากทั่วโลกได้กว่า 600 ล้านคน รวมทั้งการเข้าลงทุนในโรงแรมพลาซ่าแอทเทนีนิวยอร์กที่จะพัฒนาเป็นโรงแรมระดับ super luxury เชื่อมต่อกลยุทธ์สร้างคุณค่าเพิ่มกับโครงการต่างๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา รวมทั้งพัฒนาเดอะพลาซ่าแอทเทนีโนบุโฮเทลแอนด์สปาแบงคอกในไทย ร่วมกับโนบุ AWC ได้สร้างมิติใหม่ให้อุตสาหกรรมอาคารสำนักงาน ด้วยแนวคิด Co-Living Collective Empower Future ที่ The Empire รวมประสบการณ์บ้าน โรงแรม และแหล่งรวมร้านอาหาร พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน สร้างจุดหมายปลายทางด้านการทำงานและไลฟ์สไตล์ ที่ใส่ความเป็นบ้านในอาคารสำนักงานเป็นครั้งแรกของโลก ให้บริการฟรีกับบริษัทและองค์กรที่อยู่ในอาคารสำนักงานของ AWC กลุ่มธุรกิจค้าปลีกเดินหน้าด้วยกลยุทธ์สร้าง Destination รวมความสุขฉลอง 100 ปี สร้างดิสนีย์ 100 Village at Asiatique ที่ยิ่งใหญ่ไม่เหมือนที่ไหนในโลก และเร่งเสริมความแข็งแกร่งและ position ที่โดดเด่น ให้โครงการค้าปลีกและค้าส่งต่างๆ ทั่วประเทศ อย่างต่อเนื่องมาในปีนี้ ในต้นปี 2567 AWC ยังได้เปิดตัวแอปพลิเคชันสำหรับไลฟ์สไตล์ใหม่ล่าสุด พร้อมมอบประสบการณ์หลากหลายจากโครงการต่างๆ ทั่วประเทศของ AWC และของพันธมิตรอีกมากมาย และด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาธุรกิจอย่างยั่งยืน AWC มีความภาคภูมิใจที่ได้คะแนนความยั่งยืนอันดับหนึ่งของโลกในกลุ่มอุตสาหกรรม และได้รับคัดเลือกให้เป็นสมาชิกของดัชนีความยั่งยืน DJSI สะท้อนความมุ่งมั่นตามพันธกิจ สร้างสรรค์อนาคตที่ดีกว่า เพื่อร่วมสนับสนุนประเทศไทย สู่การเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวยั่งยืนของโลก